วันคล้ายวันประสูติทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดีเป็นพระราชธิดาพระองค์ใหญ่ในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 9 ประสูติเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 5 เมษายน 2494 เวลา 23:28 น.ณ โรงพยาบาลมองชัวซี่เมืองโลซานประเทศสวิตเซอร์แลนด์จากนั้นได้เสด็จนิวัตพระนครแล้วประทับณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตและเมื่อถึงงานพระราชพิธีสมโภชเดือนและขึ้นพระอู่แล้ว พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระอิสริยยศเมื่อประสูติคือสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี โดยพระนามของพระองค์มาจากพระนามและนามของพระประยูรญาติหลายพระองค์ อันได้แก่สร้อยพระนามสิริมาจากพระนามาภิไธยของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถสร้อยพระนามวัฒนา มาจากพระนามาภิไธยเดิมของสมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวี พระพันวัสสาอัยยิกาเจ้าคือสว่างวัฒนาซึ่งเป็นสมเด็จพระอัยยิกาฝ่ายพระราชชนกพระนามอุบลรัตน์มีความหมายว่าบัวแก้วมาจากนามของหม่อมหลวงบัว กิติยากรพระอัยยิกาฝ่ายพระราชชนนีที่มา